สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ YouTube ช่องโยพันล้าน channel เนาะ วันนี้ก็จะไปตลาดเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ไปซื้อของเพื่อที่จะมาทำก๋วยเตี๋ยวขายเนาะ ตอนนี้ก็ กำลังจะออกจาก หน้าบ้านนะครับเพื่อที่จะไปตลาด โอเคไปกันครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ โลตัสบางกะปิเนาะ ผมจะเอารถไปจอดที่นั่นเนาะเพื่อนๆเนาะ ไปกันครับ ครับเพื่อนๆแล้วผมก็เดินทางมาถึง โลตัสบางกะปิแล้วเนาะ ก็ เอารถจอดไว้ตรงลานจอดรถนะเพื่อนๆเนาะ ไปเดี๋ยวเราไป เดินตลาดกันดีกว่าเนาะ ไปกันครับ เอาเลือดขวดใหญ่
มา2 โลมาเลยด่วน
คิดจากปลาดุกโลอะไรอยู่เรียนอ่ะ ไม่รับ10 บาทอ่ะ เออเออเออไม่กับ เขียวเกี๊ยวไก่ให้แม่สองห่อ โยนเป็นเล็กกิโล
ครับเพื่อนๆแล้วผมก็ไป เดินตลาดมาแล้วเนาะ ก็กำลังจะกลับไปที่ร้านนะครับเพื่อนๆโอเคปะเรากลับไปเจอกันที่ร้านดีกว่าเนาะไปกันครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงร้านแล้วนะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวผมขอ จัดร้านก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำน้ำซุปเสร็จแล้วนะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวรอให้น้ำซุปเสร็จ รอให้น้ำซุปเดือดก่อนเนาะ ประมาณ 45 นาทีนะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวน้ำซุปจะเดือด ระหว่างที่รอให้น้ำซุปเดือดเราเข้าไปช้อปปิ้งในโลตัสกันดีกว่าเพื่อนๆ ไปกันครับ ครับหลังจากที่เข้าไปช้อปปิ้งมาเนาะเราไปซื้อข้าวมาหุง แล้วก็นี่นะครับซื้อมา3อย่างนี้ก็ เกือบ300แล้วเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวหุงดีกว่า นะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็หุงข้าวดีกว่านี่ครับ นี่นะครับเพื่อนๆข้าวหุงเสร็จแล้วเนาะ สวยงามมาก โอเค นี่ได้กล่องน้ำซุปแล้วนะเพื่อนๆเช้งโอ้โห เดือดแล้วครับน้ำซุป ทีนี้เราก็รอเปิดหน้าร้านนะครับ รอให้สีภรรยาลงมาแล้วค่อยเปิดหน้าร้านกันเนาะเพื่อนๆ ดูนะครับเพื่อนๆตอนนี้แดดแรงมาก ไม่รู้ว่า น้องฝนจะมาเหมือนเมื่อวานนี้หรือเปล่า เมื่อวานก็แดดแรงอย่างนี้แหละครับ สุดท้าย ทั้งลมทั้งฝนมาเลย อันนี้นี่เป็นเกี๊ยวนะครับเพื่อนๆ สีสัน อร่อย เอ้ย สวยน่าอร่อยนะครับเพื่อน ก่อนที่เราจะเปิดหน้าร้าน เรามาทำกับข้าวกินก่อนนะเพื่อนๆด้วย <laughs> วันนี้สีภรรยาจะทำ ต้มยำหัวปลานิล เราขายก๋วยเตี๋ยวนะ แต่เราก็กินก๋วยเตี๋ยวแค่ตอนเย็น ตอนเช้าเราจะกินข้าวกับ ต้มยำหัวปลานิล <laughs> ตอนนี้น้ำเดือด โอ้ น้ำเดือดแล้วนะเพื่อนๆเนาะ เราก็จะเอาปลานิลใส่ สองตัวนะเพื่อน สองตัวใหญ่ๆที่ผมถ่ายเห็นเมื่อวานนี่แหละ วันนี้ก็โคตรผักอีกแล้วนะเพื่อนนะ
ใส่ผักติ้วค่ะผักติ้ว เอาใส่กับปลาคอ
โอ้ยปลานิลปลานิล
ใส่กระเพาะคอมาใส่กับปลานิล
ปิดฝาเลย นะครับเพื่อนๆตอนนี้ จะตักใส่ถ้วยพร้อมกิน มาตักใส่ถ้วยกันดีกว่า ตอนนี้ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะครับกินกับข้าวสวยฮ้อนๆ โอเคกินข้าวกันเพื่อนๆเดี๋ยวก็เปิดหน้าร้านกัน